สวัสดีครับ มาดู พระเครื่องวันนี้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงปู่ทองมานะครับหลวงปู่ทองมานั่งเต็มองค์ ปี18นะครับเลี่ยมวินเทจ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีของฝีมือนะครับหรือของเก๊เยอะมากนะครับ นี่ของแท้ต้อง
โอ้ยพี่ใครไม่ใส่เสื้อใครไม่ใส่เสื้อ
คมๆชัดๆนะ
อ๋อ
รุ่นพิเศษปี18เหรียญนี้น่าจะซื้อมา 3,000 นะตอนกำลังแรงๆนะอันนี้ก็ เอาสัก 2,500 แล้วกัน 2,500 บาทนะ จัดไปไวๆเลย หลวงพ่อพาน ตะกรุด ไขว้นะครับตะกรุดไขว้ น่าจะเป็นอาขีดไหมเนี่ย
นี่ต้องหันหลังใส่เสื้อใหม่ขิงหน่อยแล้วกัน
หลวงพ่อพานตะกรุดไขว้ บล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดา
เฮ้ยพี่โยมา
ไปดู บล็อกธรรมดาผิวสวยนะผิวลุ้ง
บานสี่ป่ะ
เลี่ยมกันน้ำเก็บผิวนะครับเอา
สวัสดีครับ
1,000 บาทนะหลวงพ่อพาน 1,000 บาท
ควักอาวุธควักอาวุธ
เหรียญเจริญสุขอาจารย์นาดีเนื้อชนวนนะครับเลขโค้ด460อาจารย์นาดีวัดเนินสาทาน อันนี้
ผม
อาจารย์นาดียังมีชีวิตอยู่นะครับแต่ว่า ท่านน่าจะปลีกวิเวกไปแล้วนะครับ ไม่สร้างวัตถุมงคลเลยนะครับวัตถุมงคลของท่านประสบการณ์
สองสอง
ครบนะครอบจักรวาลนะครับ เหรียญ หลังยันนะ เนื้อชนวนนะเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทอาจารย์นาดี ประวัติมีใน YouTube นะลองไปศึกษาดูนะครับไม่ธรรมดา เก่งจริงนะครับวัดป่าแป้น อันนี้ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นฤมิตมหามงคล
อ่า
วัดป่าแป้น
อ่า ไปเอ้ยไปแจ้ดิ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 
วัดป่าแป้น ปี17เอา500นะครับ500 บาท ขุนแผน พายเดี่ยวพิมพ์พระประธานนะครับ บ้านกลาง พายเดี่ยวพิมพ์พระประธาน อันนี้น่าซื้อมาตอน ปีที่แล้วซื้อมา 6,500 นะเนี่ย ซื้อที่งานประกวด อุตรดิตถ์นะฮะอุตรดิตถ์ซื้อมาเพราะอยากดูเนื้อนะครับ อันนี้ก็ แบ่งปันเบาๆนะครับพิมพ์พระประธาน วัดบ้านกลางเอา 4,000 นะครับเอา 4,000 บาท สุดยอดเนื้อคูนะครับ 4,000 บาท สิงงาแกะ สิงงาแกะ สิงงาแกะตัวใหญ่นะครับทรงเครื่อง เอาเฉพาะงานศิลปะนะงาแกะสวยๆ ตัวเริ่มเลย มีจานที่ขาสี่ด้านนะสี่เท้านะครับ ทั้งสี่เท้ารับประกันงาแท้ เอา 3,500 แล้วนะ 3,500 บาท พระคำหมากคำข้าวรุ่น2หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะบัวหลายจุด บัวหลายจุด หน้าตาติดชัดหน้าชัดหลัง
แต่ว่าเรากล้องไม่สวย
1,500 บาทนะครับเลี่ยมกันน้ำ เรียบร้อย 1,500 บาท เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนขัน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
เหรียญรุ่นแรก พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน เหรียญรุ่นแรก
กล้องไม่สวยกล้องไม่สวย
เอา 4,000 บาทนะเหรียญรุ่นแรกเล่นกันแพงนะครับ เอา 4,000 บาท พระกุ ราชบูรณะนะครับยังอยู่ เลย
ครับผมครับผมครับผม
พระกุวัดราชบูรณะวัดราชบูรณะ เนื้อออกประหลอดขาว เอา 1,500 นะเอา 1,500 บาท หลวงปู่ทวด อาจารย์นองพิมพ์ใหญ่ฝังตะกรุด ใต้ฐาน หลวงปู่ทวดอาจารย์นองพิมพ์ใหญ่ฝังตะกรุดใต้ฐาน เนื้อว่าน เนื้อว่านฝังตะกรุดใต้ฐาน เอา เอา600นะเอา600 บาท เหรียญเงินนะครับลงยา หลวงปู่สุขลงยาปี56โรงเรียนชลพจัดสร้าง ครบรอบ90 ปีใช่ไหม90 ปีปี56หลวงปู่สุขลงยาเขียวกับลงยาแดงนะฮะ เขาเรียกอะไรเม็ดแตงเม็ดแตงไอ้ลงยาชมพูนะ ชมพูเนื้อเงิน ยาชมพู เนื้อเงินนะครับแล้วก็ยาเขียว ยาเขียวยาชมพูคู่นี้นะเอา 1,000 บาทนะครับ2 องค์ 1,000 บาท เหรียญหลวงพ่อ ทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์นะครับเหรียญหลังเสือหมอบ สุดยอดประสบการณ์ของสาย นะ ปี19เหรียญประสบการณ์สูงนะครับเหรียญประสบการณ์สูงสุดยอด พระเครื่องสายเหนียวนะฮะ ต้องมีของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อทองอยู่ต้องติดหนึ่งในนั้นนะครับ นี่เป็นบล็อกลายจุดนะ 1,600 บาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับ 1,600 บาท เหรียญเงินหลวงปู่สุขลงยานะครับพร้อมตลับเงิน ปี 2538พร้อมตลับเงิน ปี 38ลงยาน้ำเงินนะ ตลับก็ 1,500 ได้นะเหรียญก็อีกประมาณ 1,000 คู่นี้เอา 1,500 นะครับ พร้อมตลับเลย 1,500 บาท5แชะ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง สมเด็จ5แชะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง เสื้อเกาะเมืองกุยนะครับอันนี้เอา 1,000 บาท ยันเด้งๆ เหรียญ หลวงปู่เพิ่มปี17นะ วัดกลางบางแก้วเหรียญสวยผิวลุ้ง หลวงปู่เพิ่มปี17วัดกลางบางแก้ว เหรียญหน้าตรงนะครับเหรียญหน้าตรงหลวงปู่เพิ่ม ปี17สวยๆผิวลุ้ง เอา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทสวยผิวเดิม หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเป็นพระผง ฤาษีท่องสวรรค์นะต้องเรียกว่าฤาษีท่องสวรรค์ จะมีทั้งหลังเรียบและ เป็นหลัง คำอวยพรนะครับแล้วก็หลังคำอวยพร อันนี้เป็นหลังเรียบนะฤาษีท่องสวรรค์เอา400 บาท หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะจัดสร้าง25พุทธศตวรรษนะครับพิมพ์เท้าตุ่ม เนื้อตะกั่วไม่มีเข็มนะ 25 ศตวรรษเท้าตุ่มจมูกสวย เท้าตุ่ม นี่ ตรงตะปอมจะมีตุ่มนะครับไม่มีเข็ม สภาพสวย นะเอา 1,500 บาทนะ 1,500 บาท เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับมังกรคู่ หลวงพ่อเอียมังกรคู่เหรียญนี้สวยมากนะครับจมูกดำปึ๊ดเลย พระสวยผิวเดิม หลวงพ่อเอียมังกรคู่นะครับ หางใหญ่นะหรือบอกหางใหญ่ หางใหญ่ก็คือตรงนี้นะครับจะมีเนื้อเกินอยู่หางใหญ่ หางใหญ่ พระสวยจมูกดำนะ ช่วงพื้นเหรียญ ดูดีๆจะมีสายฝนนะครับมีสายฝน ขอบทุยจะปิ้นนิดๆนะหางใหญ่ขอบปิ้น รอยจานนะรอยจานบางๆ เหรียญนี้สวยๆสภาพนี้นะครับ <coughs> สวยเลยนะสวยเลยเอา 5,000 บาทนะครับ 5,000 บาท สวยผิวเดิมเหรียญดำปีเลย 5,000 บาท เหรียญหล่อหลัง ปีนักษัตริย์ หลวงพ่อคงนะครับ บางกระพร้อมนะครับหลวงพ่อคงบางกระพร้อมเหรียญหล่อ24 กว่านะ หลวงพ่อคง นานแล้วมีคนเคยต่อ 2,000 นะแต่ตอนนั้นขาย 2,500 นะไม่ได้ขายไปนะตอนนี้ก็ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่าเอาไว้ๆเอาแค่ 1,500 พอนะ 1,500 บาทเหรียญหล่อหลวงพ่อคง บางกระพร้อมหลังน่าจะเป็นหลังปีวัวนะครับเอา 1,500 สมเด็จหลวงพ่อกวยวัดพระปางปี 15หลวงพ่อกวยเสกนะเนื้อแดงเนื้อเป็นเนื้อ ศิลาเก่านะครับศิลาเก่าวัดเก่านะมาบดแล้วก็ ทำพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะเป็นสมเด็จ หลังวัดพระปางปี 15หลวงพ่อกวยเสก สภาพสมบูรณ์นะครับเอา 1,200 นะ 1,200 พระ เขาเรียกอะไรพระหล่อหลังยัน อาจารย์เจ๊กนะครับวัดเขาแดงตะวันตก หลังยัน เหรียญหล่ออาจารย์เจ๊ก เขาแดงตะวันตก เหรียญหล่อ24ประมาณ85หรือ95 2485 2495เอา800นะ800เหรียญหลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงนะปี21นะกระไหลทองกรรมการนะครับ กระไหลทองกรรมการปี21หลวงพ่อโต๊ะวัดกำแพงนะ ฉายาสายเหนียวอินบุรีนะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์นะลูกศิษย์อันนี้เหรียญศิษย์สร้างถวาย ศิษย์สร้างถวายปี21ศิษย์ตาคีสร้างถวาย ปี21พระเครื่องของท่านมีประสบการณ์นะครับแคล้วคลาดคงกระพันนะ ฉายาสายเหนียวอินบุรีนะครับสายเหนียวอินบุรี มีประสบการณ์มากมายนะคนพื้นที่หวงแหนนะครับ
เอา
อันนี้เอา700พร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับเป็นกรรมการไกลทอง จระเข้มหาลาภนะครับ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะอันนี้เป็นจระเข้เนื้อดิน จระเข้มหาลาภเป็นจระเข้คู่นะเนื้อดิน ตรงกลางเป็นคล้ายๆหยดน้ำนะครับซ้ายขวาเป็นจระเข้ขนาบข้างเนื้อดินเผา เอา600 บาทนะครับตอนนี้ กำลังกระแสดีนะครับ หลวงปู่ทวด พิมพ์สี่เหลี่ยมหลังเจดีย์นะครับ หลวงปู่ทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมหลังเจดีย์เจ้าของบอกเป็นอาจารย์นองนะ อันนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ แต่พระแท้แน่นอนเนี่ย เนื้อว่านเก่า เอา700นะครับ700 บาท หลวงปู่แหวนเนื้อเงินหลวงปู่แหวนเนื้อเงิน ปี25 95 ปี ชนมายุ95 พรรษานะ95 พรรษา ปี25ทันตัวนะครับเนื้อเงิน เอา500 บาท วัวธนูเก่าทองเหลืองไม่รู้ที่เอา300 บาท วัวธนู300 บาท เหรียญ อันนี้เหรียญดังจังหวัดอุทัยครับเหรียญหลวงพ่อพุทธมงคลวัดสังกรคีรี อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะครับเป็นเนื้อฝาบาท อันนี้ออกสภาพใช้มานะครับใช้มาไม่มากนะ ห่วงครบนะครับห่วงครบ สวยๆหลักหมื่นนะอันนี้ก็สภาพสัก80 75ก็ได้ 75% เนาะ 75% เอา 4,500 บาท 4,500 บาท สมเด็จคะแนนเนื้อช็อกโกแลตหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาค
เรื่องของ
สมเด็จคะแนนหลวงปู่ศรีเนื้อช็อกโกแลตนิยมสุดนะครับหายาก มีน้อยนะเอา 1,800 บาท 1,800 บาทพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าไม่รู้ที่นะครับยังหาไม่เจอ เนื้อว่านเก่า
ไลน์ก่อนนะ
แล้วเก่าจริงนะครับองค์นี้เก่าจริงนะดูจาก เนื้อหาแล้วเก่าจริงเป็นว่าน
ถามว่ารู้ไหม ไม่รู้
น่าจะคว่ำๆหน่อยนะ เอาสัก700แล้วกัน700 บาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์นะครับไลน์ ID ไลน์ ACALVETE นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ